สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็มาลงชาบูนะ อ้าว มันมีหลายคนวะ ชื่ออะไรวะเนี่ย ไอ้แกะชื่ออะไรวะ ตาล ตาลวะ ไอ้ตาลอะไรวะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวหาห้อง ชื่ออะไรอะ ชื่อแบบ อ่า อะไรอะ หนึ่งเก้าเก้าแปดนะ โอเค มีหลายคนไง หนึ่งเก้าเก้าแปด อ่า เจอแล้ว รอนานนิดนึงนะ นานนิดนึง ไปโก้โก้แรนดอมของนะ ก็วันนี้จะเอามา จะเราจะมาเอาชีวิตรอดนะฮะ ในดันชาบูนะ ก็มีใบสันสองนะฮะ แล้วก็มีควนกินหนึ่งแกะสองนะฮะ เป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะดูดี ดูดีมีสไตล์นะ โอเค เดี๋ยวอันนี้ผมจะรับบทวิ่งนะ เดี๋ยวจะวิ่งให้ก่อนนะ โอเค
รวมพลัง
จะวิ่งให้ก่อนนะ
ชาร์จโอม
รู้สึกว่า
พรแห่งแสง
ชาบูเขาเห็นเขาบอกว่ามันไม่ให้บักไปแล้วนะ เราก็จะบักไม่ได้นะ ขี่มูไปก่อนนะ ว้าว ภาพสวยๆ อ้อ ก็มาดิครับ กระโดดจุกนะ จุกหลบ โอ้โห โดน อืม ตอนนี้ก็ได้ปีกซีมานะ ไม่ต้องสงสัยนะ ไม่โดน ไม่ติดแข็งนะ ไม่ติดหนืดนะ ไปเรื่อยๆนะ ชนแม่ง โอเค ไป ใกล้ถึงหรือยัง ใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย ปีกหมด พอดีนะ ถึงแล้วนะ มันรู้สึกว่า เดี๋ยวผมจะลองบักดู ไม่รู้ว่าบัก แก้บักไปหรือยังนะ โอเค
ฮึบฮึบปักษาสวรรค์โอมเลพรแห่งแสง
ไป เนี้ย ได้ ได้ปีกซีก็เพียงพอนะ
โอม ลูมิเน
ไม่ต้องการอะไรมากนะ ปีกซีกี่วิ ประมาณ สามสิบ กว่าวินะ ได้อยู่นะ ไม่มีปัญหาอะไรนะ เดี๋ยวผมจะต้องรอให้ อ่า ช่วยกันตีเขาหมดก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไอ้นี่ อื้อหือ เคลียร์ไว้นะ เคลียร์ไวจังวะ เคลียร์ซะผมอายเลย อ้าวล้ม อ้าวได้เบสแกะก็ดี นี่ผมรีบปั่นไปเลย เดี๋ยวผมก็รีบเปิดเขาแล้วก็ overswing ไปเลยนะ จะได้เร็วๆนะ ประมาณสี่ร้อยกว่าได้อยู่นะ เรียบร้อยนะ จบ เดี๋ยวคุณกินที่ตกมานี่ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับผมนะ เพราะว่าผมมีตัดโล่นะ เดี๋ยวรีบเคลียร์ก็ อัปเดตมานี้ก็เป็นการลง ลงตอนที่อัปเดตมาภาพสวยนะ ผมบอกเลยภาพสวยสวยมากเลย โอเคเลยอะภาพถือว่าถือว่าสวย แกะ อ่า ได้ปิดซีน ได้ปิดซีนก็คุยกันรู้เรื่อง
ปักษาสวรรค์
โอเค ก็ อ่า ให้ใบเขานะ เป็นหน้าที่ของใบสันนะ <coughs> ขออภัยด้วยนะ รู้สึกว่าจะแบบมีอะไรติดติดขัดขัดคอนิดนึงนะ ปั่นชุดเดียวแตกนะ มีมาอีกไหม ชาร์จรอเลย โอ้ มันจะมีตกมาอีกนะ อ่า จริงด้วย จบนะ จบแล้ว อ่า เหลืออีกตัวหนึ่ง ไป ไปสู่เบื้องบน ยาวไป เป็นการลง ชาบูที่ไม่มีหมาเจาะนะ มีแต่ใบสันนะ
ปักษาสวรรค์
ดาเมจพึ่งกับใบสันแล้วก็ไวกินนะ
ละอองแสงฟื้นฟู โอม ฉันอย่ายอมแพ้นะ
ตัดโล่ไปก่อน หรือ ผมควรจะเปลี่ยนขวานดีมั้ยเปลี่ยนเป็นขวาน เปลี่ยนขวานเป็นขวาน อาร์ พี ดีไหม ว่าเขาก็ใช้ขวาน อาร์ พี นะ แต่ผมว่าขวาน อาร์ พี มันตีแรงกว่านะ เปลี่ยนขวาน อาร์ พี ดีกว่า มีเหมือนกันนะ ขยายล่องนะ หืมล้ม
เออ เวทรักษา
มันล้มง่ายนะ
อิลูมิเนต
ค่อนข้างที่จะบอบบางนะล้มง่าย แต่เลือดเยอะอยู่
โอม
ไม่เท่าไหร่เฮ้ย
ท่านอย่ายอมแพ้นะ
อันนี้น่าจะเป็นใบสันกาแท้นะดูจากเลือดแล้ว
อิลูมิเนต ท่านอย่ายอมแพ้นะ
รู้สึกสบายจังมีถังมานานะเอาเพนกวินมานะก็จะมีมานาใช้เรื่อยๆนะ มีประโยชน์นะ
พรแห่งแสง
บอกคอย
พรแห่งแสงละอองแสงฟื้นฟู
จริงๆแกะควรจะเบสนะ
ละอองแสงฟื้นฟู
น่าจะเบสให้ใบสันหน่อย
โอมออลเฟเตอร์
โอเคแตกนะ วินตัวนี้นี่
โอม
ทอเอาเรื่องนะ
พรแห่งแสงพรแห่งแสงละอองแสงฟื้นฟูอิลูมิเนต
ตันทางกันแล้วไปไม่ได้ติดบั๊ก ติดนะ ติดกันนะผมต้องวิ่งแซงขึ้นไปก่อนนะ
ท่านอย่ายอมแพ้นะ
ตัดโล่นะ ล้ม ล้มไปเรียบร้อย ยังไม่ได้เบ่งล่างเลย อ้าว
สองแสงพันธนาการเวทรักษา
ทำไม รุนแรงจังกิว
ละอองแสงฟื้นฟู
ไอกิวอะทอมอืม
พรแห่งแสง
เป็นคนที่แบบว่า
ออลเฟเตอร์
ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะ ขึ้นมาเรื่อยๆชิวๆนะชิวๆ
ฮึบพรแห่งแสง
เลือดเขาเยอะกว่าผมนะแล้วเขาก็ตันทางไว้อะ
อิลูมิเนต
นะ
ปักษาสวรรค์ พรแห่งแสงโอมอิลูมิเนต
หัวร้อนกันได้นะเพราะว่ากว่าจะจอยเข้ามาได้ก็หัวร้อนนะ
ท่านอย่ายอมแพ้นะ
คนมันเยอะนะ ตอนแรกก็รีมหนึ่งแม่งรีมหนึ่งแม่งเข้ายากแล้วแต่รีมสองเข้ายากตอนนี้ผมก็อยู่รีมสองนะ มาเก็บเลเวลรีมสองเล่นนะ
โอมฮิล
หลุดก็ได้นะไม่ไม่มีปัญหานะ damage ผมผมว่าผมเอาอยู่นะ
ละอองแสงฟื้นฟู
อุ้ยเอ้าเฮียเอ้ยล้ม โอ้โห อดไถเลย
Illuminate
อย่างเซ็งนะ
Illuminate
ก็ผมก็มียา เอส พี อยู่นะ เอาตัดโล่ ตัดโล่แล้วก็แทกนะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างไม่แรงนะ ตัดโล่มา มาลง เลือดประมาณพันห้าให้เดินเพลินๆเลยอ่ะ ตัดโล่ทีสามร้อยเลยเอาล้ม ล้มแล้วล้มตันทางด้วย อ๋อ
สอนแสงจินตนาการแห่งแสง ละอองแสงฟื้นฟู
ชาร์จก่อน
พรแห่งแสง
ตอนนี้ไม่มี เอส พี แล้ว
ฟู
อ้าวโดน หลุดนะ เพราะว่า ผมอัดอัพอา อัพร่างแยกมานะ มันทำให้หลุดสถานะได้นะ ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆเลย ตอนนี้ เอ็ม พี แล้ว ต้องขอ เอ็ม พี แล้วมั้ง
Illuminate โอมโอมข้าอย่ายอมแพ้นะยอมแพ้นะ โอมละอองแสงฟื้นฟู
ไปให้ ไปสันไปก่อนนะ
สว่าง
ถ้าจะอัพ เบ่งพลัง ซี มา อยู่นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อัพมาชัวร์นะ เพราะว่ามันเป็นเลเวลห้านะ
คอยดูนี่เถอะ
โอเคผมชาร์จรอนะ เอาไป
ข้าอย่ายอมแพ้นะ พรแห่งแสง
เอาควิด อ้าว ล้ม
ผมซะแล้ว
สอนแสงพันธนาการ
ต่อไปนะเราก็จะไปเจอกวางนะกวางสองตัว จะรอดกันไหมเมื่อเราขึ้นไปเจอกวางด้านบนนะ นี่เป็นจุด ที่ค่อนข้างที่จะหินนะเพราะว่าเราไม่มีหมาเจาะนะ แล้วเราต้องใช้ damage จากไบสันล้วนๆเลยนะ แล้วตัดโล่กัน ตัดโล่กันแล้ว
อิลูมิเนต ข้าอย่ายอมแพ้นะ ออลเฟเตอร์โอม
โดนอีกแล้ว
โอม
จะขวิดไหมอ่ะ มันจะขวิดเราไหม
ละอองแสงฟื้นฟู เกราะแสงคุ้มครอง
มันขวิดแน่ๆเลยหลบก่อน มันขวิดแล้วมันขวิดแล้วหลบ จู
รักษา
เอา
คิว
เรียบร้อยนะเคลียร์แป๊บเดียวนะโอเวอร์สวิงคู่นะโคตรแรงเลย
ฮึบ ออลเฟเตอร์ พรแห่งแสง โอม อิลูมิเนต โอม เลสโอมละอองแสงฟื้นฟู
ก็มีไบสันสองคนมันสองตัวมันจะเร็วมากนะ
ข้าอย่ายอมแพ้นะ
กับการเคลียร์กวางนะ
ละอองแสงฟื้นฟู
น่าจะเคลียร์เร็วกว่าหมาเจาะนะผมว่า หรือหมาเจาะเร็วกว่า เพราะว่าดูแล้วไบสัน
โอม
ตัวนี้ damage นี่จี๊ดจ๊าดพอๆกับผมนะ
พรแห่งแสงโอม ละอองแสงฟื้นฟู
หรือว่าเขาอาจจะเหนือกว่าผมก็ได้ ผมว่าไม่ต่างกันนะ ไปยังอ่ะลูกพี่เปิดเลย
พรแห่งแสง
น่าละ
อิลูมิเนต
กวินเขาสั่งงานนะ
ปักษาสวรรค์
ไปดิเข้าไปได้แล้วเปิดประตู มาแล้วไป เข่า เอื้อล้ม ตัดโล่ก่อน
ข้าอย่ายอมแพ้นะโปรดชำระหลอกของ
พุ่ม เอาล้ม ควิดดีครับเอาโทษทำไมควิดอย่างนี้แล้ว
ออมแสงฟื้นฟู
เอาไม่เป็นไรนะตายไปแล้วนะ ตายไปแล้ว
เวทรักษา
อืม โอเคจบนะ ไอพี่มาจากไหนวะ
ปักษาสวรรค์
ล้มไปซะเอาล้มเองนะ ล้มไปซะล้มเอง
พรแห่งแสง โอมปักษาสวรรค์โอมละอองแสงฟื้นฟู
อือหือ ควิดแบบมีประสิทธิภาพนะ
ข้าอย่ายอมแพ้นะ
โอเค เรียบร้อย อ่านายเคลียร์ไปแล้วกันตรงนี้เราเคลียร์ข้างบนเอง ตัดโล่แล้วนะ ตัดโล่แล้วสองตัวไม่มีปัญหา
พรแห่งแสงโอม
ตัดเกาะ
ละอองแสงฟื้นฟู
ไปลุย เขาเพิ่งจะขวิดไปนะเดี๋ยวผมจะขวิดนะตัวนี้ ตัดโลสี่ร้อยสิบหกฮะแม่งกูแรงว่ะแรงเกิน
ปักษาสวรรค์สวรรค์พรแห่งแสงโอมพรแห่งแสง
ไบสันตัวนี้รู้สึกว่าจะเดินเร็วกว่าผมนะเพราะว่าเขาใส่ชุดสิบสองดาวแดงนะ
ละอองแสงฟื้นฟู
ทำให้เขาค่อนข้างที่จะเดินเร็ว ลองแก้บั๊กตรงนี้ยังวะ อย่าแก้เลยนะให้เราไปเถอะ แก้เรียบร้อยแล้วอ้าวแก้แล้ว เขาได้ถูกแก้ไขไปแล้วไม่เป็นไรนะเดี๋ยวถือว่าเวลก็ได้นะ
ฟื้นฟู เลส
ล้มนะ
อิลูมิเนต
แก้ทุกอย่างแล้วครับ
เวทรักษา
รอก่อนนะ
ข้าอย่ายอมแพ้นะ ปักษาสวรรค์ โอมอิลูมิเนต
ก็ดีอย่างหนึ่งนะเขาแก้เขาแก้อ่าจุดบั๊กนะมันก็จะทำให้เรา เราแบบว่าสนุกกับเกมมากยิ่งขึ้นนะไม่ใช่แบบว่าเอ้ยแค่เวลให้มันผ่านๆไปอย่างเงี้ยแต่มันแต่มันจะเสียเวลาไง
สวรรค์
แต่มันจะเสียเวลาหน่อยนึงแต่ ก็ถือว่าเล่นเอาความสนุกนะฮะ
โอม
เจ้าไอ้นี่เดี๋ยว
พรแห่งแสง
ต้องทำมัน เค โอ แล้วก็ควิด
โอม
เอา
รักษา พรแห่งแสง
แตก
Illuminate คริสฮิล โอมเลสโอมละอองแสง
โอ้ล้มแล้ว นายต้องควิดมาแล้วล่ะ
โอม คนอย่ายอมแพ้นะ โลกรักษา Illuminate พรแห่งแสงละอองแสงฟื้นฟู All Filter
รอนายอยู่
แสงแผดเผา
เอาล้ม เอาถือมาอีกทีหนึ่งเอาล้มแล้วควิดน้อย
โอมละอองแสงฟื้นฟูโอมฮิลพรแห่งแสง
เอาล้มเฉย
พรแห่งแสง
มันล้มง่ายมันอ่อนแอนะ
Illuminate โอมส่องสาสว่าง
ปัก โล่แม่งเลย เดี๋ยวมันจะตัวนี้มันโดนผมไถนะ ทุบทุบให้ทีนึงทุบหน่อย เอาทำไมนายถึงไม่ทุบล่ะ
สอนแสงพันธนาการ
ไถ
Illuminate
เรียบร้อยนะไถแบบว่าเต็มแม็กเต็มประสิทธิภาพนะ
โอม เลส ฮิล
เปิดเขาดีไหมเนี่ย
ไลท์ไฟ
อือล้มคู่
ฮิล
เป็นวงแซนด์วิชอะไรไม่รู้จัก ไม่ต้องกดนะแซนด์วิชน่ะเลือดเยอะ
โอม All Filter โอม
เข้าไปซิเข้าไปซิเอ้าไปก่อน ประมาณสิบวิ
โอม
ระเบิดไฮบอล
โอมละอองแสงฟื้นฟูเลเซอร์ โอมสอนแสงพันธนาการ
เอ้า ทำไมทำอย่างนั้น ต่อไปนะเราก็จะมาเดินบนไดวนนะ แก้บั๊กจริงๆ ถ้าแก้แบบนี้เดิน ขึ้นไปนี่เดินไข่ห้อยเลยอะ รู้เรื่อง
โอเปเตอร์
เราลองเดินดูก่อนนะ
ปรับแสงสวรรค์
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปดิแก่อาจารย์ตรงนี้ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า แต่ถามก่อนนะ ยังไง ตอบมาวัยรุ่น อ่าได้หมดก็ได้หมดก็บักนะครับ บัก
ขอพักหน่อยโอ้ชาร์จ
อืม ล้มทะลุแมปนะ
คอยดูนี่เถอะ
ละอองแสงฟื้นฟู ละอองแสงฟื้นฟู
ก็ต้องแบบว่าไปคนละฝั่งนะ
ออฮิว
แบบว่าเปิดเขาเลย ลองวิ่งไหมใบทั้งสอง
ควันแห่งแสง
เดินหาใหม่
ละอองแสงแห่งแสง ละอองแสงฟื้นฟู
ต้องดูนะว่าไป อีกตัวหนึ่งเขาจะไปฝั่งไหนนะเราต้องไปคนละฝั่งกับเขาแล้วต้องรีบเคลียร์ ผลึกให้มันหมดนะถ้าเปิดเขาเนี่ยชุดเดียวมันจบอยู่แล้วนะ เราใบสัตว์ จบเร็วนะอันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำสถิติลงดันชาบูได้ประมาณกี่นาทีนะ แล้วส่วนมากคนที่เขาแบบ เข้มๆหน่อยเขาจะเคลียร์อยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบกว่านาทีดู ผมลงนะว่าจะ เคลียร์ได้กี่นาทีนะ
โอม ออเปเตอร์ ยอมแพ้นะ
โอ้เขาแรงว่ะ ไม่เขาแรงจังวะ แรงเกิน เขาที่หกร้อยเลยเหรอ เขาได้เบสนะ จะเช็คดูว่าผมว่าเขาต้องได้เบสแน่ๆนะ หรือไม่ก็ กดฮอตดอกนะ หกร้อยมันแรงเกิน กดฮอตดอกป่าวะ เราลงชาบูรอบนี้ผมจะได้กี่ อี พี นะฮะตอนนี้มันคูณนะรู้สึกจะคูณอ่าหนึ่ง หนึ่งจุดสองนะฮะ ลงชาบูรอบนี้ผมมี EXP ก่อนเข้ามาอยู่ประมาณสามหมื่น สามหมื่นต้นๆ สามหมื่นสอง เดินหลบหน่อยฮะ
โอม เลส อิลูมิเนต คมเหมือนละออง
เฮ้ยไม่มีเบสเหรอ
ละอองแสงฟื้นฟู
เอาจริงดิ
โอมเวทรักษา
แสดงเขาต้องดามอ้าว เรียบร้อยอะสบายดีอะ
รีไวท์ ปักษาสวรรค์
หลับเลยนะสบายดีนะ
ฮิล
ก็จบแล้วนะฮะกับการลงอาชาบูนะฮะตอนนี้เราก็รอให้อ่าเจ้านี้มันตายเนี่ย
โอมเวทรักษา
เกาะหมดไม่ได้เลยฮะเลือดน้อยนะ ก็ถ้าถือว่าดูน่าจะเป็นวินที่เล่น เน้นเป็นทอนะลงทอกับ อ่าอินนะผมว่าเลือดไม่ลงนะปล่อยเดิมๆปล่อยเซอร์นะ
โอมละอองแสงฟื้นฟู
เน้นแบบ damage แบบแรงๆหน่อย
พรแห่งแสง
ได้เบสแกะมั้ง ใช่เหรอนี่ได้เบสหลังอ๋อนี่มันไปเพิ่มข้างหลังนะ จบไวโพด เขาบอกจบไวนะ
โอมพรแห่งแสง ละอองแสงฟื้นฟู
ใครที่ลงชาบูอยู่แล้วขาด damage ก็ ทักมาหาผมได้นะคอมเมนต์ได้นะผมไปลงได้นะ เดี๋ยวผมไปลงช่วยเป็นตัว damage เสริมนะ ถังมานาขอขอบคุณที่ใช้บริการนะฮะ ไม่ใช่
โอม
ถังมานา
ฮิล
จะไปเล่นเลย damage แรงอ่ะ เจอหนึ่งทับแปดนี่โคตรผมว่านรกอ่ะถ้าเจอควินมานะ ไม่
เวทรักษา
เข้าไป last shot เขาจะเข้าเป็น last shot จบไปที่เรียบร้อยกับการลง ดันชาบูไม่ได้ยากเย็นอะไรนะจบไปแล้วนะผมมาดูของแล้วผมได้อะไร เผื่อเขาแบบติ๊กแรนดอมไหมไงไม่ต้องไปแย่งกับเขาอะ ขอแบบของของเทพๆเนี่ยขอปืนเนี่ยอยากได้ปืนตุ่นปืนตุ่นน้ำแข็ง ผมเล่นตุ่นนะอยู่นะแต่ว่าผมมีผมใส่ปืนฟักทองนะแล้วผมไม่ได้ซื้อนะปืนฟักทองผม drop เอานะ รอก่อน ถ้าได้เป็นประโยชน์ก็ปืนตุ่น น้ำแข็ง ขอแค่นั้นจะไม่ขออะไรอีกนะ แต่ตอนนี้ราคาลงนะแต่ผมก็ไม่อยากจะซื้อนะเพราะว่าผมเน้นเล่นแต่ใบสันนะ ตุ่นนี่เอาไว้พาน้องๆในกิวนะ เก็บเลเวล ได้หมื่นกว่า โอ้ โคตรเกลือเลยมันมันแบบ มันไม่น่าเอาอ่ะ โอเคครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคก็จบ ลงดันชาบูเป็นที่เรียบร้อยขอตัวกลับกิวก่อนนะโอเคแล้วเจอกัน อี พี หน้านะน่าจะเป็นลงดันน้ำนะ เดี๋ยวมาดูว่าผมจะลงได้หรือเปล่านะยังไงกดติดตามไว้นะเพื่อไม่พลาดนะผม โอเค